น่ากินมาก
น่ากินมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานี เห็นเป็ดด้านหลังไหม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชิมร้านเด็ด เป็นร้านอาหารที่คนอุดรเนี่ยสั่งกันในแอป Grab มากที่สุด จะมีร้านอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้คนในพื้นที่พาเราไปชิม นั่นก็คือพี่ Grab นั่นเอง ยินดีต้อนรับพี่บอลนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอลพี่บอลแนะนำตัวนิดนึง
ดีครับ ชื่อบอลนะครับ เป็น driver Grab ประจำจังหวัดอุดรธานี
เป็นชาวอุดรเลยใช่ไหมครับ
เป็นชาวอุดรตั้งแต่กำเนิดครับ
อ่า เดี๋ยวให้พี่บอลเนี่ยพาไปชิมกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ ยินดีครับ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านยินดีโภชนาแล้วเรียบร้อยนะครับพี่บอลน่ะจะแนะนำเมนูอะไร ให้ผมได้ลองชิมกันบ้างเพื่อนๆ อาหารมาแล้วเพื่อนๆน่ากินมากจริงๆขอชิมเมนูแรกก่อนเลยกันพี่แนะนำเป็นเมนูไหนดี
น่ากินมากครับ อ่า แนะนำเป็นหมูทอดก่อนดีกว่าครับหมูทอดกระ
อ่าหมูทอด หมูทอดกระเทียมพริกไทยราดข้าวเดี๋ยวขอชิมหมูก่อนละกัน
ใช่ครับ ต้องครับ อ่า ได้ครับ เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย เออมันอร่อยอ่ะ
อร่อยจนหยุดไม่อยู่
ขออีกขออีก <laughs> เฮ้ยหมูนุ่มจริงหมูนุ่มจริงแบบเพื่อนๆแบบ อร่อยเดี๋ยวขอชิมเมนูถัดไปก่อนละกัน
ครับกะเพราหมูกรอบไข่ดาวราดข้าวนะครับ
โอเคครับ กระเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่เอาไว้ตรงไหนดี <laughs> ตรงนี้ละกัน
ไข่ดาวก็สุกไม่มากนะครับกำลังดี ถ้าคนไม่ชอบสุก
เฮ้ยได้อ่ะ กินได้อ่ะ อร่อยอ่ะอีกเมนูหนึ่งสีน่ากินมาก
อร่อยครับ อ่า ต้มยำน้ำข้นครับ ลุยเลยครับ แล้วผมขอชิมด้วยครับ
นอกจากร้านนี้แล้วยังมีร้านอื่นๆ ที่พี่ๆสามารถเลือกร้านค้าที่อยากกินได้แต่ว่าร้านนี้แนะนำ
อย่าเพิ่งทานอิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมีร้านไปอีกสองร้านนะครับ เป็นอาหารประเภทเส้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง
ใช่
เดี๋ยวไปร้านที่สองเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ไปโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านที่สองแล้วนะครับ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวมีขีดสาขาสองครับ
นอกจากบรรยากาศร้านที่น่านั่งแล้วสามารถสั่งได้ใน
ใช่ครับ
GrabFood แล้ว เพื่อนๆที่อยากมาก็สามารถมาได้ง่ายเลยนะ ใช้บริการ Grab Car Just Grab ได้เลย แค่พิมพ์เข้าไปในหมวดก๋วยเตี๋ยวมีขีดสาขาสองได้เลย
อยากให้ลอง signature ของร้านนะครับ
ไปชิมกัน เย
มาแล้วค้รับ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ยเมนูราเมงน้ำตกเนาะเป็น signature ของร้าน
ราเมงน้ำตกครับ signature ของร้าน สูตรจากทางร้านเลยครับ
เดี๋ยวขอชิมหมี่แห้งก่อน
หมี่ขาวแห้งครับ ถามลูกค้าก่อนนะครับว่าจะให้ปรุงหรือว่าลูกค้าจะปรุงเอง
อ่าสามารถบอกให้ได้ว่าแบบปรุงได้เลย หรือว่า
ใช่ครับ ปรุงก็จะเป็นสูตรของร้านเลยใช่ครับ
แยกเครื่องปรุง อ่าร้านที่สามนี้เราจะไปร้านไหนกันเอ่ย
Beyond Cafe ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านที่สามได้เลย เจอกันที่ร้าน Beyond
ไปเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือร้าน
Beyond Cafe สาขาหนองประจักษ์ครับ ไปครับ
ไปทานกันเลยดีกว่าครับทุกคนทาดา มีทั้งเค้กแล้วก็เครื่องดื่ม
ต้องลองครับ
เรามากินกันเลยดีกว่า เรามาลองชิมกัน
จัดเลย
เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกัน
อ่า
เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนามาทราต อืม
ครับ
ใครที่ไม่ชอบหวานมากน่าจะน่าจะโอเคเลยอะ
ตัวนี้ชื่อ Rocher Choc Dome
ตัวต่อไปเป็นครับเค้กอ่า
ใช่ครับ ว้าว
คือตอนนี้คือแบบโฟกัสเรื่องการกินอย่างเดียวแล้วแบบมันไม่หวานอีกแล้วอะแบบ
ใช่ครับ
ชอบอะอ่ะ ถัดมาเป็น snow
Snow White Strawberry
snow อ่า จำไม่ได้ ฟึบ
อร่อยดีครับ กลมกล่อม
อร่อยทุกอย่างเลยคุณผู้ชม ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วย ช่องอะไรพี่
GrabDriverTH ครับ
อย่าลืมกดกระลิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะลืม อีกรอบ
สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต แอปเปิลครับ
อ่า ถูกหรือเปล่า
ถูกหรือเปล่า
ไม่ถูก โอเค ไม่เป็นไร